สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฉเผยแชทหลุดแฟนจีนไมค์คุยกับวาดิมมดดำซัดสองคนนี้คุยกันมาตลอดรายการแฉโดยมดดำคชาภาดีเจดาด้าและแจ็คแฟนฉันเปิดวิเคราะห์ดราม่าข่าวแซบนาทีนี้ศึกของไมค์พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีผ่านทางรายการที่ออกอากาศในค่ำคืนวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีการสรุปเรื่องราวข่าวคราวในช่วงทั้งวันที่ผ่านมารวมถึงเปิดประเด็นใหม่สุดแซ่บกับแชทที่แฟนคลับชาวจีนของหนุ่มไมค์อ้างว่าได้ direct ไปสอบถามเรื่องราวกับวาดิมแฟนหนุ่มและพ่อของลูกคนที่สองของซาร่าพร้อมทั้งส่งหลักฐานเป็นข่าวและบทสัมภาษณ์ต่างๆในไทยไปให้ซึ่งถูกเผยแพร่ในเพจของเจ๊มอย108โดยเนื้อหาบทสนทนานั้นดูเหมือนว่าชายที่อ้างตัวว่าเป็นวาดิมได้ออกอาการหัวเสียอย่างหนักที่รู้ว่าซาร่าพูดถึงตนว่าอย่างไรบ้างตนได้ unfollow ซาร่าไปจากนั้นเธอก็บอกเขาครั้งสุดท้ายที่คุยกันคือเดือนพฤษภาคมตนได้เลิกลากับซาร่าไปแล้วแล้วส่วนตัวเองแล้วเขาเชื่อฝั่งไมค์มากกว่ารวมทั้งแฉซาร่ากับเพื่อนว่าเป็นพวกเดียวกันชอบจัดฉากสร้างเรื่องมิน่าทำไมคนไทยถึงได้ unfollow IG ส่วนตัวของเขานอกจากนี้มดดำยังเผยด้วยว่าหนุ่มกรรชัยเพิ่งบอกว่าที่ผ่านมาไมค์กับวาดิมเขาคุยกันมาตลอดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ